คลิปนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำรุ่น A วัน Z Series เป็น smart automatic ซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมจากจีน เป็นปั๊มน้ำ smart อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถติดตั้งเองได้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ติดตั้งใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องมีการปรับตั้งค่าใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าลูกค้าต้องการปรับตั้งค่า ก็สามารถปรับตั้งค่าได้ให้แรงดันน้ำที่สม่ำเสมอ ตลอดอายุการใช้งาน Flow Switch ตรวจจับการไหลของน้ำ และมี check valve ในตัว ช่วยตัดการทำงานเมื่อไม่มีน้ำไหลผ่าน ห้า นาที Pressure Switch Sensor ใช้เซนสตาจากอเมริกา ทำงานเงียบ ไร้เสียงรบกวน ขดลวดทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำกระแสไฟฟ้าได้ดี และทนต่อความร้อนสูง มาพร้อมกับระบบ safety สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทร และไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอ